โรงเรียนบ้านสำโรงคุรุรัฐประชาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต1 นางสาววิภารัตน์ อุตตมะ คุณครูประจำชั้น การจัดการเรียนการสอนแบบ On line On hand ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระดับชั้นอนุบาล 1 และอนุบาล 3 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 สัปดาห์ที่ 10 หน่วย วันเฉลิมพระชนมพรรษา สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูวิภารัตน์ อุตตมะนะคะ หรือคุณครูหม่ำนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่ 10 นั่นเองค่ะ ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2564 นี้ ถือเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายอย่างยิ่งสำหรับคนไทยทุกคน ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 69 พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 พระราชประวัติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 พระบาทสมเด็จวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระราชโอรสพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชสมภพณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต เมื่อวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2495 ได้รับพระราชทานพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ ภาพพระราชประวัติทรงพระเยาว์ของรัชกาลที่ 10 เด็กๆได้เห็นภาพพระราชประวัติทรงพระเยาว์ของรัชกาลที่ 10 แล้วใช่ไหมคะ ต่อมาเราก็จะไปดูภาพ ทรงผนวชของรัชกาลที่ 10 ค่ะ ทรงผนวชวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2521 ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง โดยมีพระสมเด็จพระอริยวงศาคณญาณ สมเด็จพระสังฆราช วัดราชบพิตรเป็นพระราชอุปัชฌาจารย์ และสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เป็นพระกรรมวาจารย์ ได้รับสมญานามว่า วชิราลงกรณโย ประทับณ วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร เมื่อครบ 15 วันทรงลาสิกขา สยามมงกุฎราชกุมาร เป็นพระอิสริยยศมงกุฎราชกุมารของประเทศไทย ซึ่งเป็นพระอิสริยยศของผู้ที่จะสืบราชสมบัติต่อจากพระมหากษัตริย์ไทย การครองราชย์ของรัชกาลที่ 10 ครองราชย์เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2559 ถึงปัจจุบัน ราชาภิเษกวันที่ 4 พฤษภาคม พ.ศ. 2562 เรียกว่าวันฉัตรมงคล เป็นวันสำคัญของคนไทย ใต้พระบรมโพธิสมภารรัชกาลที่ 10 พระราชประวัติด้านการบิน รัชกาลที่ 10 มีความเชี่ยวชาญด้านการบินเป็นอย่างมาก พระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 10 ดอกไม้ประจำรัชกาลที่ 10 นะคะ นั่นก็คือต้นรวงผึ้งนั่นเองค่ะ พันไม้ประจำพระองค์รัชกาลที่ 10 ถือว่าเป็นพันไม้ที่มีดอกสีเหลือง สีเหลืองเป็นสีที่ตรงกับวันพระราชสมภพ ก็คือวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2495 ค่ะ ธงประจำรัชกาลที่ 10 นะคะ มีตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์ ซึ่งปกติเป็นตราพระปรมาภิไธยย่อ วปร วปร ย่อมาจากวชิราลงกรณปรมราชาธิราช อักษรพระปรมาภิไธยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ในส่วนของสีตัวอักษรนะคะ วอแหวน สีขาวนวล วันพระราชสมภพก็คือวันจันทร์นับตามคติมหาทักษะนะคะ สีตัวอักษร ปอปา สีเหลือง วันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสีตัวอักษรรอเรือ สีฟ้า วันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ค่ะ ออกแบบโดยนายสุนทรวิไลจากกรมศิลปากร ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต วันที่ 5 พฤศจิกายน พ.ศ. 2559 ค่ะ การถวายพระพรนะคะ ก็จะมีรูปแบบตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ พร้อมธงชาติและตราสัญลักษณ์ พระราชพิธีบรมราชาภิเษกในอาคารบ้านเรือนอย่างถูกต้อง เพื่อร่วมถวายพระพรชัยมงคลรัชกาลที่ 10 ค่ะ เพื่อแสดงความจงรักภักดีและร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยงานราชการ 904 ร่วมกันจัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวง ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานาประการเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนมีความสมัครสมานสามัคคีมีความสุข และประเทศชาติมีความมั่นคงอย่างยั่งยืน ก็โดยมีหน่วยงานราชการในพระองค์ 904 เป็นผู้กำกับดูแลการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะ การแต่งกายในการร่วมกิจกรรมรณรงค์และปฏิบัติการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนะคะ การแต่งกายในวันจัดกิจกรรมนะคะสำหรับผู้เข้าร่วมพิธี ก็เสื้อสีเหลือง ลายภาพวาดฝีพระหัตถ์ กางเกงกีฬาสีเข้มนะคะ พร้อมสวมผ้าพันคอและหมวกพระราชทานค่ะ ก็คือหมวกจะเป็นสีฟ้า ผ้าพันคอสีเหลือง เสื้อสีเหลือง กางเกงสีดำ รองเท้าหุ้มส้นนะคะ และสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ กรณีเสื้อสีเหลืองนะคะ ก็คือ เสื้อสีเหลือง กางเกงสีเข้ม พร้อมสวมผ้าพันคอ และหมวกพระราชทานเช่นเดียวกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ฟังได้ความรู้กันเยอะเลยใช่ไหมคะ ต้องขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอการสอนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามคุณครูได้ที่ LINE หรือ YouTube นะคะ และอย่าลืมทำใบงาน ส่งรูป ส่งวิดีโอมาให้คุณครูได้ตรวจนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ